โอ้นี่ไง ผมผมไม่มีบัตร
เชี่ยรอก่อน
ผม
ไอ้เหี้ยจับไปแล้วไอ้สัตว์อ้า
ผมไม่มีบัตร
เจอเมาโก้บอกผมด้วยนะครับขาดหนึ่งขาดหนึ่งเท่านั้น ถ้าใครมีอ่ะเจ็ดพันคนอ่ะแม่งต้องมีสักคนแหละไอ้เหี้ยที่เล่นโมเดลวันพีซบ้างอ่ะ โหรถสีแดงไม่เอาอ่ะแพงอย่าเปลี่ยน โหรถหมอโคตรแรงเลยวะ อ้าวอ้าว เหยียบหมาไอสัตว์หมาไม่ตาย ถ้าเวลาเจอแบบเนี้ยเราต้องชนครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะสะบัด โอ้ยเลย นี่รถอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้รถรุ่นอะไรอ่ะ ฮัลโหลอันนี้รถรุ่นอะไรอ่ะ
ลง โฟกลุงโฟก
มันออกมาใหม่เหรอ
ไม่ลงประมูลครั้งที่แล้วประมูลรอบเปิดตัวลำ
แรงป่ะแรงป่ะ
โบะแรงอยู่ครับแรงอยู่
เลี้ยวดีไหม
ก็ดีอยู่ครับ
ขายไหม
มันขับเคลื่อนล้อหน้าลุ
ขายไหม
งไม่ขายเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อ
เชี่ย ขออย่างเดียวอย่าโดนผัดหนึ่ง แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้
It's too late now. I remember you and me.
เพลงนี้ก็ได้
ใจ มืดมน ที่ชีวิตลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่
ใช่ปะ
ไม่มีจริง
แล้วนี่แถวอะไรเนี่ยแถวอะไรเนี่ยจัดให้มันเป็นระเบียบได้ไหมแถวมันเละมากเลยอ่ะดีนะเป็นแถวได้ไหมผมไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยจะเบียด
ยืนให้มันแถวให้มันตรงนะฮะ อ่ะ หนึ่งสองสาม
บางคนมันไม่เห็นตัวค่ะ
เจ็ดมีเจ็ดคนเองอีกสามคนครับตัดแถวมาตรงนี้สามคนหน่อยฮะเราเดินเราเดินไปได้เลย อ่ะเดินไปเลยครับเดินสิบคนแถวเนี้ยชุดดำกุชชี่เนี้ยเดินไปเลยครับ เดินเข้าไปข้างในเลยฮะ
ไอเลนวะไอเลนวะดูดิมันมันไม่
ขาไปกุชชี่กับชุดตำรวจ
อะไร อยู่ไหน
มันไม่ทักมันไม่ทัก
ไหนวะ
ไม่เอานะ
ขวามือมึง
อ๋อ
ขวา
เนี่ยซ้ายมือไอเลนอยู่ซ้ายมือ
ไว้เห็นบอกอยากเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอไว้
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ไหนวะ ไม่เห็นกูเหรอ
เออไม่เห็นมึงเอายกมือมึงยกมือดิ
จับได้ใบแดง
เออแถวครบห้าสิบคนหรือยังฮะเช็คให้หน่อยครบหรือยัง
จริง ๆ แล้วอ่ะ เราต้อง
ครบแถวแล้วใช่ไหมห้าแถวหรือยัง
กูมองไม่เห็นมึง
ผมจะสมัคร
มึงเห็น
พี่ครับ
เอ่อแถวนี้ครบคนหรือเปล่า เก้า แปดเก้า สิบ
อ่าเจ้าที่โจ
ทำไมอ่ะ
ไป
ไปไหนอะพี่พี่ไปไหนอะ
แถวนี้แถวนี้ครับ
ทุกคน ได้ยินกูป่ะ
ข้างหน้าผมเนี่ย
ได้ยินปะ
เดิน
ถ้ามึงไม่อยากจับทหารอ่ะกูพามึงไปได้ หนีไหม
โอเคพี่ก๊อตแถวไหนพี่ก๊อต
เลยฮะ
แทงตำรวจแล้วหนีไหม จะได้ไม่ต้องจับ
ก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ย
ใครสนใจไหม
ว่าเขาจะให้ทยอยเข้าไปทีละห้าสิบคนนะครับ
เดี๋ยวกูปิดปากมันให้แล้วหนีเลย
ขอให้รอก่อนนะครับรอให้เขาจับไปเสร็จ
เราจะไปจับ
แทงไม่ตำรวจ
จับจับอีกที
รอนะต้องยืนก็ได้นะใครเมื่อยก็นั่งได้นะ แถวเลยนั่งรอ
แม่งเมินกูเฉย
ว่าเดี๋ยวมันต้อง
ไอ้เหี้ย
ทยอยแบ่ง
ขาวขนาดนี้
สามหมื่นเอาปะ สันสดี ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินผมปะ
อ๋อได้
ได้เย็น
สามหมื่นเอาไหม ฮัลโหล
มันซิดได้เสียงอะไรปะ
สามหมื่น
มันอ๋อพี่มันหน่วงคุณเหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
เท่าไหร่จบ
สามหมื่น
ไอ้คุณคุณใครเนี่ย
ได้ได้ยินครับได้ยิน
ไอไอหัวนี้มานี่ไอหัวนี้มานี่
มาตรงนี้ได้ไหม
มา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 นี่มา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 นี่
คุณไม่ไปต่อแถวครับ
มานี่ ได้ยินไหม
ว่าว่าฮะ
สามหมื่นเรื่องจบเดี๋ยวกูช่วย
วิปเปอร์สามสามสามหมื่น
ต่อแถวแล้ว
ไม่แป๊บนึงครับผมคุยธุระอยู่เรื่องออกไป
ข้างหน้านี้มีใครได้ยินเสียงผมไหม
สามหมื่นเอาไหมกูไม่ให้มึงจับ
ได้ยินนะ
เดี๋ยวกูคุยให้กูมีเส้นสายอยู่
ได้ได้เลขอะไรเลขอะไรได้ครับ
หนึ่งหกศูนย์
เสียง
ได้ผมผมพร้อมจ่ายครับ
หนึ่งหกศูนย์
เลขอะไรครับ
หนึ่งหกศูนย์
เลขอะไร
หนึ่งหกศูนย์
เออ คนแรกพี่โดนกูก็ไปแล้ว
ฮัลโหล
ได้เลขเลขอะไรล่ะ
หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกศูนย์
มาได้ก่อน เขาเขาเขาไม่ฟังฟังนะ
แต่ว่าคืออะไร
เนี่ย
กูคุยกับตำรวจให้ได้
คนคนนี้เขาบอกว่าสามหมื่น
แต่ว่า
ครับลุงทอมว่าไงนะ
หน่วง
เชี่ยวิดีโอไปคนแรกเลย
เรื่องจบเรา
อะไรนะ
ต่ำไหมมึงว่าเอาไหม
อะไรวะ
ได้ยินปะ
เอาเราดีแล้วดีแล้ว
สามหมื่นเรื่องจบ
หายครับ
ใช่มันมันมันเป็นที่ระบบประเทศ นะคุยให้เลย
มัน
เสียงมั่วไปหมด
ผมก็ไม่ได้ยินเรามีไหมล่ะสาม
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมทีมมันดำแดงวะพี่
ไม่ถ้าถ้ามาถ้ามากันสามคนกูเอาคนละหมื่นคนละหมื่นห้าก็ได้
สองใบหรือเปล่า ใบแรกครับ
ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว
โดนใบแรกฮะ
งั้นงั้นก็ไปจับงั้นก็ไปงั้นก็ไปวัดเอาถ้าถ้าติดก็สองอาทิตย์อ่ะก็โชคดีนะ ถ้าติดก็สองอาทิตย์
มีตังค์ไม่
หยิบติดมาสองใบฮะแต่ถ้าโดนก็คือโดนใบแรกครับใบที่สิบ
เฮ้ยใครไม่อยากจับบอกกูกูสามารถยัดได้
เป็นปะวะ
ใคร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 เอ้ยใครใครไม่อยากจับบอกกูกูยัดได้
เป็นตำรวจอ่ะ
ฮัลโหลใครไม่เฮ้ยใครไม่อยากจับบอกกูกูยัดได้
การต้องการ
พี่โนอยู่ไหนพี่โนพี่เราจะเป็นกันสองคน
ไม่เสียงมันไม่ได้ยินเหรอวะ
รอดเลย
อยู่ตรง
กูยังไม่ได้ไปบนไว้เลย
โอ้ยจับ
เสียงมันแหลกอ่ะ
ตู้ปั่นไฟเนี่ย
ต้องต้องใบดำแล้วใบดำ
เออไปดำดิไปดำดิเฮียยังไม่ได้ไปบนไว้เลย
ใบดำใบด
โอ้
อภินิหาร
แล้วเรากดตรงไหนไปกดมันจะมีกดเหรอ
คนมันเยอะครับ
ำเนี่ย
มือจุ่มลงไปดึงออกมา
กดนะเห็นไหม
โอ้
พี่โนอยู่ไหนเห็นผมปะ
แดงกันเดือก
เออสวยไม่
เฮ้ยมึงลองมึงลองไปกดสักห้าคนเดี๋ยวมันได้ป่าวะลองไปกดห้าคนเนี่ย
เขาไม่เห็นผม
เฮ้ยได้ยินปะ
จับดิคน
จับห้าคนไปเลยทีเดียวคือมันมันจะได้สีเดียวกันเลยเว้ยมึงจะได้มีเพื่อนมึงเชื่อกู
พี่โน
มึงลองจับพร้อมกันดิมึงเชื่อกู
ทีเดียวพร้อมกันพร้อมกัน
เกี่ยวลุง
เกี่ยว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 ถ้ามันได้ดำมันได้ดำเลยใช่โอกาสออกแดงมันน้อยเว้ยกูเนี่ยเป็นคนเขียนฉบับนี้ขึ้นมากูรู้
ลุง
ดูรอลุ้นเลยแดงเถือก
แดง
แดงสี่หนอแดงที่
ไม่มีกดได้หนู
นี่ดำ
สวยพี่บอกสวยพี่สวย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 พี่สวยสวยสวยพี่จับเลยพี่จับทีละห้าคนเลย
เออจับทีละห้าคนเลยนั่นแหละนั่นแหละจับไปเลยจับไปเลย
ก็ครับดิลุงอันอันนี้นี่นี่ลุงใส่
ขอก่อนเลยขอก่อนเลยแม่แคทไม่หยุดยั้งเลย
เสื้อมาแก้เคล็ดโอ้ตามรัวเลยวะอะไรวะเนี่ย
ใครจับแล้วออกไปเลยใครจับแล้วออกไปเลยแค่รัวๆเลยต้องรีบจับต้องรีบจับ
ดำเฮ้ยเชื่อลุงนี่ได้
กูบอกแล้ว
ผลป่ะ
ดำ
ไม่มีไป
เฮ้ย
ไม่มีไป ดำไปแดงอ่ะโชคดีอ่ะ
หนึ่งดำหนึ่ง
จันทร์อังคารมันโดนไปกี่คนแล้วนะไอสัตว์
พร้อมเหรอ
ตามรัวๆเลย
พร้อมพร้อม
เอาอยู่พี่
ทำสะใจสุดๆไปเลยอู้ดำด้วยดำรัวเอาแล้วเอาแล้วไปตั้งแถวเลยโอ้แดง
แดงดำ
ไม่ไหวแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
นายโจ้
ไม่นะ
เชียแดงไปแถบเลยสัตว์
ไปดำครับ
ใช่เหรอไอ้เหี้ยกลัวโดนเหรอไอ้สัตว์
ดำ ดำดำ ดำ
ที่ใครโดนแดงวะ
เห็นชี้แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแดงเลยอ่ะ
ไอ้ไปดำ
ชี้ไปจับ ชี้
ผมผมผมไม่มีผมไม่มีบัตรตลเก้าครับ ผมไม่มีบัตร ฮัลโหลผมไม่มีบัตรอ่ะ
ตำรวจยี่สิบสี่คน
ผมผม
อาร์ตี้อาร์ตี้
ใช่ฮัลโหล
ถ้าผมไปจับตอนเนี้ยแดงแป๊บนึงรอก่อนรอแดงออกทั้งสองใบก่อนผมจะวิ่งเข้าไปจับ
ผมไม่เห็นพี่
แป๊บนึงรอแดงก่อนแดงสองใบแดงออกพร้อมสองใบอ่ะผมจะจับ
ไม่โหลดอ่ะ
อาร์ตี้ใบแดงนะอาร์ตี้ ไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้แจ็ค
ขอขอใบแดงนะใบแดงนะ
ต้องหาไอ้แจ็คก่อน จับพร้อมไอ้แจ็คดีกว่า
ไม่ได้จับผม
ถ้าไอ้แจ็คจับกับผมมันจะโดน
ไม่ ไม่ผมผมไม่มีใบตลอเก้าผมไม่ได้จับ
แดงเยอะละ
ผมผม
สาม
โอ้นี่ไง ผมผมไม่มีบัตร
เชื่อรอก่อน ไอ้เหี้ยจับไปแล้วไอ้สัตว์
ผมไม่มีบัตรตลเก้า
ไอ้เหี้ยแดงของกูเออไอ้สัตว์
โอ้ย
ผมไม่มีบัตร
โอ้ยดำหมดแล้วเหรอ
คน อันนั้นผิดคน
ด
เชี่ยวคนสุดท้าย
ตำรวจมองเห็นผมอยู่ข้างหลังตำรวจ
ไอ้
อะไรนะครับ
ลุงแม็กใบดำเฉย
ำไอ้เปีย
ตำรวจอุ้มผมเอง
อะไรอะไร
บอก ได้ใบแดงผมเป็นแพ้
เราแดงใช่ไหม
ฮั
ลโหล แดงใช่ไหม มึงบอกกูดิ
แต่ผมว่าไง
เปียถ้าเตียแดงผมเป็นแทน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ถ้าเตียได้ใบแดง
แดงก็แดงสิวะคนเราอ่ะ
ลุงแม็กได้ใบดำ
แดงแดงแดงอยากได้ใบแดง
ใบแดง
ใบแดง
ใบแดง ใบแดง
แดง
แดง ใบแดง
ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนวะ
ใครยังไม่ไปครับไหนยกมือหน่อย
ไอ้แจ็คอยู่บ้านไอ้แจ็ค
เดินเข้าไปเลยครับ
ดำเว้ยดำเว้ย
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์ก
เดินไปข้างในโดมเลยครับ
ไม่ใช่เซิร์ก
เฮ้ยพี่ตี
เดินเข้าไปเลยครับ
เฮ้ยเสียงมันดัง
เออดีใจด้วย
น้องทำตามพี่แน่
ด้วย เข้าไปข้างในเลยครับ
เมื่อไหร่เสียงมันจะดีขึ้นวะเนี่ย
ไผ่จากบ้าน
เลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
แล้วก็ห้ามพูดกับใครนะพอไปถึงที่จับ
ไม่ขอขอข้างหน้า
พูดเลยขอแดงขอแดง
อยากเห็นไอ้เหี้ยแจ็คจับอ่ะไอ้แจ็คน่าจะได้อ่ะ
ไปแล้ว
เดินไปเลย
กูดำแน่กูดำแน่
เข้าไปเลยโดมเลย
ไปเชื่อพี่น้อง
เฮ้ยแจ็คอยู่ป่ะไอ้แจ็คอยู่ป่ะ ไอ้แจ็คอ่ะ
แล้วลุง
ดำเลยแดง
ไม่เห็นลุงเลยอ่ะไอ้แจ็คดำไอ้แจ็คไอ้จุกดำ
แถวคุณผู้ชายชุดเทาครับเดินเข้าไปเลยครับด้านในเลยฮะ
กูวิ่งไปละไอ้เหี้ยเสียงขาดจัดคนแม่งเยอะ ขอบคุณสติ <coughs> สิบสี่ สตูดิโอด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ พี่ส้มพี่ส้มผมพี่ส้มเลยครับ เชี่ยมึงแทงกันโหดมากเลยสี่สิบ สี่สิบกว่าล้านเนี่ยนะไอ้เหี้ย โอ้โหยืนแอค แอคเทด้วย
เห็นคันนี้
ไอ้เหี้ยทำไมมันดำรัวขนาดนั้นนะเหมือนมันล็อกเลยป่าวะไอ้สัตว์
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เฮ้ยขายตัวค้อนเอาปะ
ลุงไปส่งผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันขึ้นรถไม่ได้เดี๋ยวประเด็นนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับลุง รถบัสเหรอลุง
ใช่ใช่
มา แล้ว
ผมวาร์ปไปดีกว่าเพื่อแม่งเพิ่มโอกาสที่มันไม่ต้องแหลก เดี๋ยววาร์ปไป ทุกคนมันจะได้ไม่ต้องแหลกขาดไปคนนึง <coughs> อ่า ตั๋วค้อนมันจะขายออกไหมวะไอ้เหี้ยขายตอนเนี้ย ถ้าเราขายตั๋วค้อนไปมันมันถือว่าตัดเงินแก๊งอื่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง เอาสามสี่ออกไปวอร์มเครื่องบ้างดีกว่า <coughs> ต้องลองหลับประตูบ้าน เงียบ ขายขาย ตั๋ว ค้อนราคา ถูก แปด เค
ใน Familiecity จะไฟออดาแล้วแต่ว่าพวกมึงที่คิดดิที่นี่มันอันตรายฟังพวกคนไม่จริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never go again ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะชายบอกกูร้าย no ไปรายการจะคิด Familiecity พวกมึงต้องลอยไปใช้แค่ไฟ people in my hand กู pistol four hundred ลายที่มาก่อนแม่งมาจาก zero กูมาจาก zero.